สวัสดีค่ะ Make My Day นะคะ เอ๊ะไม่ได้เปิดคลิปนาน <laughs> ก็หลังจากที่มายห่างหายไปนานพอสมควรนะคะ ทุกคนประมาณสองเดือนได้นะ ก็มายอะไปแบบ
เออเตรียมตัวสอบเข้ามหาลัยไปติว เอส เอ ที นั่นแล้วก็นะคะ
มีไปทำ Project ลับด้วยนะคะ วันนี้มายจะมาเปิดเผยในคลิปนี้แหละว่า Project ลับที่มายซุ่มทำมาตั้งแต่ปลายปีก่อนคืออะไรนะคะ จะเป็นเซอร์ไพรส์ของคลิปนี้เลย ฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะคะ แต่ว่าตอนนี้มาอยู่ที่โรงแรม The Standard Hua Hin นะคะ มายก็มาเที่ยวเนาะก่อนที่เราจะไปอะไรก็ตาม เดี๋ยวมายจะมารีวิวโรงแรมให้ดูก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวไปเริ่มจากข้างหน้ากันเลย โอเคค่ะ ตอนนี้มายก็เช็คอินเรียบร้อยแล้วนะคะ เดินมาจากล็อบบี้ตรงนี้จะเจอเป็นสไลเดอร์ก่อนเลย น้องๆ เด็กๆ สามารถมาเล่นกันตรงนี้ได้นะคะ ถ่ายรูปสวยด้วย เข้ามานะคะก็จะเจอ Building B ก่อนค่ะ ห้องจะมี สอง แบบก็คือเป็น Standard กับ Superior นะคะ โรงแรม The Standard Hua Hin เนี่ยนะคะ เขาจะมีการแบบแต่งเป็น architecture สีขาว แล้วก็ตัดกับต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยธรรมชาติสีเขียวนะคะ ก็คือถ่ายรูปสวยทุกมุมทุกคนมาเข้าไปข้างในมาแล้ว ก็คือสามารถถ่ายรูปแบบลง ไอ จี ได้ปัวปังแบบทุกมุมเลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น Building A นะคะ ทุกคนวันนี้แดดร้อนมากแบบเปรี้ยงๆเลย แต่ก็คือทางโรงแรมเนี่ยเขาก็จัดแบบต้นไม้ต่างๆ ก็คือรู้สึกว่าเออไม่ได้ร้อนขนาดนั้นนะคะ ตรงนี้เดินเข้าไปอีกนะคะ นอกจากห้องต่างๆ ก็จะมี facilities นะคะ มีสปา มีจิม แล้วก็มีพูลค่ะ ความจริงห้องมันมีแบบแบบย่อยหลาย ๆ แบบมากนะคะ จะมีเป็นวิลล่าด้วยนะคะ วิลล่าก็จะมี สาม แบบ มีเป็น Standard Pool Villa Canopy Villa แล้วก็ Bayside Pool Villa นะคะ อย่าง Bayside อะก็คือปังที่สุด มาอยู่เป็น Canopy นะคะ เดี๋ยวไปดูกัน โอเค เดินเข้ามานะคะ ก็จะเจอกับสวนส่วนกลางนะคะ Main Garden ก็จะเป็นต้นจามจุรีนะคะ ใหญ่มาก ใหญ่ใหญ่จริง อันนี้ก็คือเป็นต้นจามจุรีที่แบบอายุมากกว่า หนึ่งร้อย ปีนะคะจะเนี่ยทุกคนก็มานั่งถ่ายรูปตรงนี้ได้ไหมว่าสวยแล้วก็ร่มรื่นมากๆค่ะ ไปต่อ สปาเนี่ยจะมี สอง แบบจะเป็น mud spa ที่เราแบบเอาโคลนนะคะ จะเป็นโคลนสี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 ธาตุอะมาทาตัวแล้วก็แบบเล่นสนุกสนุกสวยๆได้เลย หรือว่าใครอยากให้แบบให้เขานวดให้เฉยๆสปาอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ ก็อย่าลืมมาจองกันก่อนด้วยนะคะ เพราะว่าคิวเต็มจริงๆ เข้ามาตรงนี้สวยมากเลยค่ะทุกคนจะเป็นสีขาวๆนะคะ ทางฝั่งด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นจิมนะคะ ทุกคนสามารถมาออกกำลังกายฟิตเนสฟิตๆกันตอนเช้าได้นะคะ แล้วก็จะเป็นซาวน่าฝั่งนี้นะคะ ก็ถึงวิลล่าของมายแล้วนะคะ ตามเข้ามาดูกันเลยค่ะ อ่าวิลล่าตรงนี้จะเป็นวิลล่าสิบห้า สิบเจ็ด แล้วก็ สิบเก้า นะคะ ของมันเป็นวิลล่าที่ สิบเจ็ด นะ ตรงนี้ทุกคนนี่คือพื้นที่ของเราเลยนะคะ ก็คือ private มากๆ ทุกคนสามารถมาถ่ายรูปตรงนี้หน้าห้องได้อีกด้วยนะคะ อันนี้วิลล่าคนละแบบกันนะ อย่างวิลล่าที่ สิบห้า เนี้ยค่ะ เป็นพูลวิลล่า แต่มาดูของมายกันก่อนดีกว่า มาค่ะ ของมายเป็น Canopy Villa นะคะ ชอบบัตรมากบัตรน่ารัก แท็บมี โอเค นี่ค่ะแท่ได้โอแอร์เย็นมาก เข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นเห็นเตียงเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นโซฟา ตรงนี้มีทีวีหนึ่งกลุ่มนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยถามว่าจะดูยังไงจะต้องเอียงคอดูเหรอ ไม่ใช่นะคะ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถ นี่ค่ะ ดึงน้องออกมาได้นี่ เดินมาตรงนี้ก็จะเป็นกระจกนะคะ Hi ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะต่างๆ มาดูห้องน้ำกันบ้างบอกเลยว่าปังไม่ไหวนะคะ ไม่ชอบธีมแบบการตกแต่งห้องของที่นี่มากคือโทนสีสวยมากนะคะ แม้กระทั่งในห้องน้ำมันก็สามารถแบบจัดวางสินค้าสมมติใครอยากจะมารีวิวของอะไรตรงนี้นะคะเนี่ยป้าบเข้าไปนะคะ โทนสีสวยมาก แต่ไฮไลท์ไม่ได้อยู่ตรงนี้ค่ะทุกคน เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา ตึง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  เท่เด้โอ้ my god ทุกคน ตรงนี้นะคะจะเป็น bathtub ของเรานะคะ ซึ่งข้างบนก็คืออะไร สะดุดตาด้วยสิ่งสิ่งนี้ก่อน ข้างบนก็คือดิสโก้ <laughs> disco ball สี rose gold นะคะ ใช่ก็เดี๋ยวเย็นนี้จัดไปนะคะ ก่อนนอนมา แช่อ่างน่าจะ relax น่าดู แต่ว่าใครไม่อยากอาบในอ่างไม่ต้องห่วงค่ะ มี shower ตรงนี้เผื่อใครแบบรีบอาบเนาะ แล้วก็มีสบู่ให้ด้วยค่ะ อ่ามีเสื้อคลุมให้เราด้วยนะคะสองตัว แล้วก็ฝั่งนี้เป็นกระจก มายชอบห้องที่มีกระจกเยอะมากก็ขอบคุณ The Standard ที่รู้ใจนะคะ เยี่ยม โอเค <laughs> อีกหนึ่งอย่างที่ชอบนะคะทุกคนก็คือ The Standard มี Bluetooth speaker ให้ด้วยจ้า เต็มที่ค่ะ อยากเปิดเพลงอะไรจัดไปนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะสำหรับห้อง Canopy Villa นะคะ ชอบชอบชอบ แอบมองลงไปด้านล่างจากระเบียงห้องมายนะคะ นี่อันนี้คือตัวอย่างห้องพูลวิลล่านั่นเองค่ะ ก็จะประมาณนี้ น่ารักมากคือเขาแจกเป็นแบบห่วงยางสีชมพูให้กับทุกห้องที่เป็นพูลวิลล่าเลยนะคะ ทุกคนได้ยินเสียงเหมือนมายไหมคือตอนนี้มายได้ยินแบบเสียงนกเสียงธรรมชาติต่างๆนะคะ คือมันเป็นแบบเหมือนเขาเปิดเป็น ambient sound ด้วยแหละ แล้วก็เป็นเสียงนกจริงๆผสมด้วยนะคะ ก็คือได้ feel ธรรมชาติมากเลยมายชอบ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้มายก็เปลี่ยนชุดแล้วนะคะมายจะพาทุกคนมาชมบริเวณสระว่ายน้ำกันนะคะขออย่างแรกเลยเริ่มต้นด้วยทุกคนเห็นพื้นตรงนี้ไหมพื้นตรงนี้นะคะ ก็คือเป็นผลงานศิลปะนะคะของศิลปินชาวนิวยอร์กที่ชื่อว่าโรสตานะคะ ตรงเนี้ยพื้นรอบสระว่ายน้ำ paint มือหมดเลยนะคะ เจ๋งมากๆใครที่แบบชอบศิลปะก็เหมือนแบบได้มาชมงานศิลปะทีเดียวด้วยนะคะ บรรยากาศตรงนี้เขาก็จะเปิดเพลงนะคะ ก็คือ The Standard Hua Hin เนี่ยเขาจะเน้นเรื่องแบบเอ่อดีไซน์นะคะ ความสวยงามของสิ่งก่อสร้าง แล้วก็จะมีเรื่องแบบ music art อะไรอย่างงี้นะคะ ตรงนี้ค่ะทุกคนจะเป็นห้องอาหาร Lido นะคะ Lido Restaurant นะ ซึ่งเป็น all day dining เลยค่ะ สามารถมาทานได้ทั้ง breakfast นะคะพรุ่งนี้มันจะมาทาน breakfast ตรงนี้พรุ่งนี้เช้า แล้วก็จะมีเป็น lunch กับ dinner ด้วยนะคะ เป็นอาหารอิตาเลียนค่ะ ก็ใครชอบอาหารอิตาเลียนก็อย่าลืมมาจัดตรงนี้กันนะคะ คนหายหมดแล้วสระว่ายน้ำนะคะทุกคนตรงนี้สระว่ายน้ำเป็นแบบสีสวยงามมาก แล้วก็จะมีเป็นแบบอ่า daybed นะคะ ที่นั่งตรงนี้เต็มไปหมดเลย มีความแบบนะคะ The Standard มากสีเหลืองเป็นเอ่อคอนเซปต์ของเขาเลยนะคะ นอกจากสระว่ายน้ำนะคะ ทุกคนตรงนี้ก็จะมีpool bar ด้วย แล้วก็ริมสุดนะคะ จะเป็นแบบเป็นร้านเช่าอุปกรณ์ water sports นะคะ ก็คือมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเอ่อสามารถเล่นได้ทั้งวันในโรงแรมเลยนะคะ ทุกคนมีแบบพายเรือคายักมี kite surfing อะไรต่างๆนะคะ ใครเป็นสาย adventure ก็อย่าลืมมาเล่นกันนะคะ โอเคค่ะทุกคนได้เวลาเรามานั่งคุยกันแล้วนะคะ มายจะมาเฉลยเซอร์ไพรส์ของมายในวันนี้ตื่นเต้นก็คือทุกคนเห็น outfit มาอยู่แล้วนะว่ามันเป็นแบบลายเดียวกันขนาดนี้นะคะ เขียนว่า you made my day นะคะ ก็มีทั้งเสื้อยืดหมวกกระเป๋าเลย ตอนนี้มายกำลังทำแบรนด์เสื้อผ้าอยู่นั่นเองค่ะ ตอนนี้มายกำลังทำแบรนด์เสื้อผ้าอยู่นั่นเองค่ะ หลังจากแบบเก็บความลับนี้มานาน มายก็แบบทุ่มเทให้กับ Project นี้มากๆเลยนะคะ มายตั้งใจทำมากๆจริง ๆ ผลิตสินค้าออกมาให้ทุกคนนะคะ ก็มายจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ มีทั้ง ไอ จี Make My Day นะคะ แล้วก็ Facebook Page แล้วก็สามารถสั่งซื้อกันมาได้ทุกช่องทางเลยค่ะ จะเป็น Line Official Account ก็ได้นะ ซึ่งลายเสื้อแต่ละอันก็จะเป็น inspirational quote ที่มายชอบนะคะ อย่างอันนี้ You made my day ก็เป็นสโลแกนช่องมายที่ทุกคนก็รู้กันอยู่แล้วเนาะ แล้วก็จะมีแบบลายอีก สอง ลายด้วยนะคะ จะมี now or never แล้วก็ do your best never regret นะคะ ก็แบรนด์นี้เนี่ยจะบ่งบอกความเป็นตัวมายเอง ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ ก็ฝาก support ฝากติดตามให้กำลังใจมายกันด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เย้ภูมิใจ
Three hours later.
ฮัลโหล 안녕ค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงครึ่งแล้วนะคะ เวลาผ่านไปเร็วมาก มาแบบ spend the whole afternoon ถ่ายแบบนะคะ รับบทเจ้าของแบรนด์ รับบทนางแบบ รับบททุกอย่างนะคะ ก็นี่แหละตั้งใจมา The Standard ครั้งเนี้ยก็คือมาทำงานมาถ่ายอ่าเสื้อถ่ายกระเป๋าถ่ายหมวกอะไรอย่างงี้นะคะ ก็สำเร็จผ่านไปได้ด้วยดีเดี๋ยวทุกคนรอชมรูปกันนะคะในเพจ Make My Day ของมายเลย ตอนนี้มายก็มาทานมื้อเย็นนะคะ มาอยู่ที่ The Lido Restaurant เนาะ ก็คือ The Standard Hua Hin เนี่ยจะมีร้านอาหารทั้งหมด สอง ร้าน ก็คือ The Lido ร้านนี้ที่มาอยู่นะคะ จะเป็นร้านอาหารอิตาเลียน แล้วก็แบบเมนูทุกอย่างก็คือพรีเมียมอิตาเลียนเวอร์เวอร์จ๋าๆเลยนะคะวันตอนนี้มายก็สั่งไปแล้วนะ สั่งพาสต้ากับพิซซ่ามา ตอนนี้ก็มีขนมปังมาแล้วนะคะ เป็นแบบ โอ้เยอะมากนะคะ ขนมปังหลายแบบหลายสไตล์ให้เราได้เลือกสรร <laughs> แล้วก็เป็นน้ำส้มนะคะ Pineapple Orange Soda ค่ะ เยี่ยม ส่วนอีกร้านหนึ่งเป็นร้านอาหารไทยอยู่ริมทะเลเลยค่ะ ชื่อ The Plaza นะคะ ก็ ทุกคนสามารถเลือกได้ว่าอยากทานร้านไหนเนาะ แล้วก็จะความจริงมีคาเฟ่ด้วยนะคะ The Juice Cafe เดี๋ยวพรุ่งนี้มายก็จะลองไปแบบสั่งขนมสั่งสมูทตี้อะไรอย่างงี้ดูนะคะ Angel Hair Crab and Chili นะคะ เมนูนี้พี่เขาแนะนำมา มีแซลมอนด้วยนะคะทุกคน ได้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  อู้ แซลมอน <laughs> พิซซ่ามาแล้วจ้า เป็นพิซซ่าโอกลิโอนะคะ รายงานสถานการณ์ล่าสุดนะคะทุกคนอาหารอร่อยทุกอย่างเลยที่สั่งมา Angel Hair มาทานหมดจาน แล้วก็พิซซ่าใหม่สามชิ้นทุกคนสามชิ้น ถึงแม้ว่าจะอิ่มของคาวแล้ว แต่ตอนนี้ก็คือ ทีรามิสุนะคะ
One hour later.
Good morning ค่ะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงนะคะ เมื่อคืนนอนหลับสบายมากแบบหลับปุ๋ยเลยทุกคน ไม่อยากกลับบ้านเลย อันนี้เป็นทริปที่พูดได้เต็มปากเต็มคำว่าไม่อยากกลับบ้าน อันนี้เมื่อคืนก็ฝนตกนะคะ ทางก็จะลื่นๆนิดนึง Breakfast มีหลายรอบนะคะ ของมายจองไว้เป็นรอบหกโมงครึ่งถึงแปดโมงครึ่ง แต่เราจะไปเวลาไหนก็ได้เลยนะ อย่างตอนนี้ก็เจ็ดโมงมายก็หิวแล้วก็เดินไปได้เลยค่ะ เดี๋ยวคนเยอะ รายอาหารดีมากเลยค่ะทุกคน น่าทานทุกอย่างเลยนะ ตอนนี้มายก็มี สลัด อุ้ย สลัดนะคะขาดสลัดไม่ได้ในมื้อเช้า มีแกรโนล่า แล้วก็เดี๋ยวกินกับกรีกโยเกิร์ตนะคะ แล้วก็อันนี้เขาให้สั่งได้เป็น egg Benedict อืม น้ำส้ม แล้วก็นอกจากนี้ก็จะมีพวกแบบมีเป็นโจ๊ก มีข้าว มีผัดผัก มีเป็นก๋วยเตี๋ยว แล้วก็ฝั่งนี้ข้างหลังจะเป็นอ่าขนมปังนะคะ แล้วก็มีขนมนู่นนี่นั่น เยี่ยม เดี๋ยวมาขอตัวไปทาน breakfast ก่อนนะคะ ไว้เจอกัน เย้โอเคค่ะทุกคนก็ประมาณนี้นะคะสำหรับทริป The Standard Hua Hin ของมายดีทุกอย่างปังมากๆมายมาแค่คืนเดียวแต่ก็คือได้ทำอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะคะ อย่างแรกเลยคืออาหารอร่อย อันนี้ขึ้นอย่างแรกเลยเพราะว่าแบบประทับใจมาก แล้วก็ดีไซน์โรงแรมนะคะ ห้องมายนี่ก็คือเป็น Canopy Villa ที่แบบมายชอบมากๆ แล้วก็ทุกอย่างบริการ Service ดี วิวสวยนะคะ แล้วก็ถ้าใครแบบชอบ water sports อะไรอย่างเงี้ยก็จะมีกิจกรรมให้เล่นด้วย มีโยคะ แล้วก็จะมีคาเฟ่ให้ทุกคนได้มาถ่ายรูปภายในโรงแรมด้วยนะคะ โรงแรมนี้เพิ่งเปิดเมื่อธันวาปีก่อนนะคะ ก็คือใหม่แล้วก็สะอาดมากๆ ช่วงหยุดสงกรานต์เนี่ยทุกคนก็ถ้าใครอยากมาก็อย่าลืมรีบๆจองกันมานะคะ คนค่อนข้างเยอะเลย โอเค แล้วก็ก่อนจะจากกันไปมายด์ขอฝาก business ของมายด์ด้วยนะคะ Make My Day สามารถไปติดตามทางช่องทางการติดตามนี้ได้เลยนะ เป็นแบรนด์เสื้อผ้าของมายด์เองยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ love ๆถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ subscribe เป็นกำลังใจให้มายด์ด้วยนะคะ หวังว่าเรื่องราวของ Make My Day ในวันนี้จะ Make your day นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สู้